สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์บายครูแยมวันนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาในเรื่องของเลขยกกำลังค่ะจำได้ไหมคะว่าวันนี้เรานัดหมายกันเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยเรื่องไหนคะครูได้แจ้งในคลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมคะว่าเรามีนัดในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ อันดับแรกเราต้องทบทวนนะคะ ทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ไปในคลิปที่แล้วนะคะอ่าซึ่งเป็นสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ ไปดูเนื้อหาที่เราจะทบทวนเนื้อหาแรกกันนะคะ ถ้า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ก็คือถ้าเรามีเลขยกกำลังที่มีฐานเท่ากันคูณกันอยู่ เราจะนำเลขชี้กำลังไป ไปทำอะไรคะคำตอบคือ ไปบวกกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็จะได้ a ยกกำลัง m บวก n นะคะ ต่อไปค่ะ มีคูณแล้วก็ต้องมีหาร ถ้าเรามีเลขยกกำลังหารกันอยู่นะคะ เราจะเอาเลขชี้กำลังไปทำอะไรกันคะ m กับ n ไปทำอะไรกันคะคำตอบเอาไป ลบกันค่ะ ถูกต้องนะคะ ลบกัน ต่อไปค่ะ ถ้าเรามีจำนวนอะไรที่ยกกำลังศูนย์คำตอบมีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ง่ายๆมาก ต่อไปถ้าเรามี a ยกกำลังลบ n เราจะเขียนให้อยู่ในรูปที่เลขชี้กำลังไม่ติดลบ เราก็จะเขียนว่าเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเรามีการยกกำลังซ้อนกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเลขฐานเป็นเลขยกกำลังนะคะ เช่น a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เราจะเอาเลขชี้กำลัง m กับ n มาทำอะไรกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือ เอามาคูณกันค่ะ ก็จะได้ a ยกกำลัง m คูณ n ค่ะ หมดหรือยังคะ ครั้งที่แล้วเรียนอะไรอีกคะ ไปต่อค่ะ ถ้าเรามี a คูณ b เขียนติดกันคือการคูณนะคะ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เราที่จะเราจะสามารถแจกเลขชี้กำลังเข้าไปหาตัวที่อยู่ในวงเล็บที่คูณกันได้นะคะ ก็จะได้ a ยกกำลัง n คูณ b กำลัง n ค่ะ มีคูณแล้วก็ต้องมีหารใช่ไหมคะ ถ้าเรามี a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะได้เท่าไหร่คะ เลียนแบบจากการคูณค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ A ยกกำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n ค่ะ นี่ก็คือสมบัตินะคะที่เราเรียนผ่านไปแล้วกี่คลิปเนี่ย อี พี เท่าไหร่แล้วนะคะ น่าจะสี่ อี พี แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะมาขึ้นเนื้อหากัน เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ครูขอใส่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ แสดงว่าเราจะต้องมีการเรียนอีกคลิปหน้าเนาะ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นักเรียนคุ้นไหมคะ กับคำว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ นักเรียนต้องเคยเรียนมาแล้วตอนม หนึ่งใช่ไหมคะ เราเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูขอนำเสนอข้อมูลดังนี้ค่ะ ข้อมูลทางดาราศาสตร์ ดาราศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่งของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ก็มีความเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ ข้อมูลทางดาราศาสตร์ อันนี้อะไรคะ เดาออกนะไหมคะว่าเป็นอะไรครูหยิบยกมาไว้ในในใน PowerPoint อาจจะดูเล็กนะคะ จริงๆเห็นแดงๆแบบนี้ทุกคนรู้เลยว่าเป็นพระอาทิตย์ถูกต้องนะคะ พระอาทิตย์และมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ดังนี้นะคะ ซึ่งครูหยิบมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ รัศมีนะคะ หรือรัศมีเส้นศูนย์สูตร รัศมีเส้นศูนย์สูตร หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะคะ ของพระอาทิตย์นะคะ ความยาวเส้นศูนย์สูตร สี่จุดเจ็ด สี่จุดสามเจ็ดเก้า นะคะ สี่จุดสามเจ็ดเก้า คูณสิบ ยกกำลัง หก กิโลเมตร หรือเป็น หนึ่งร้อยเก้า เท่าของโลก ใหญ่ไหมคะ หนึ่งร้อยเก้า เท่าของโลก ใหญ่นะคะ ใหญ่มากพระอาทิตย์ ขนาดเราอยู่บนโลก เรายังอยู่แค่นี้เรายังเหมือนดูกว้างดูสิ เราเป็นส่วนหนึ่งของโลก แล้วพระอาทิตย์ใหญ่กว่าโลกเป็นร้อยเท่า ใหญ่ขนาดไหนนักเรียนนึกในภาพออกไหมคะ หรือความแป้น เก้าคูณสิบ ยกกำลังลบหก พื้นที่ผิว หกจุดศูนย์เก้า คูณสิบ ยกกำลังสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เท่าของโลก พื้นที่ผิวของพระอาทิตย์ โอ้ ปริมาตร ปริมาตรเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังสิบแปด กิโลเมตร อ่า ข้อมูลที่นักเรียนเห็นคูณด้วย สิบ ยกกำลังอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เราเรียกมันว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ ก็คือเป็นยังไง ก็คือการเขียนข้อมูลที่แสดงข้อมูลทางปริมาณนะคะ อยู่ในรูปของเลขยกกำลังค่ะ อ่า การเขียนข้อมูลต่างๆในกรณีที่มีค่ามากๆ เช่นในตัวอย่างเนี้ย ในตัวอย่างนี้อ่านว่าอะไร จำได้ไหมคะ อ่านว่าอะไรคะ ห้าแสนแปดพัน ล้าน หรือจำนวนที่มีค่าน้อยๆ เช่น ศูนย์จุดศูนย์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 สองห้า เวลาเราเขียนเนี่ยมันไม่สะดวกใช่ไหมที่จะเขียนมันยาวมากหรือเวลาอ่านก็โอ้โหลำบากแทบจะขาดใจ ดังนั้นเราก็เลยใช้ในเรื่องของ การเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังมาช่วยในการเขียนแสดงจำนวนเหล่านี้ การเขียนอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ แล้วสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มีรูปแบบเป็นยังไง ก็คือเขียนให้อยู่ในรูป a คูณนะ a คูณสิบยกกำลัง n นะคะ เราก็จะเรียกลักษณะการเขียนแบบนี้ว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ ไปดูหน้าต่อไปค่ะ รูปแบบของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มีข้อแม้ที่จะต้องตกลงกันนิดหนึ่งนะคะ นอกจากเราจะเขียนอยู่ในรูป a คูณสิบยกกำลัง n แล้ว มันก็มีข้อแม้ว่า a ตรงนี้นะคะ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบและ n เป็นจำนวนเต็มบวก หมายความว่าไง หมายความว่า a อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สี่จุดสี่ห้า แปดจุดสามหก หรือ a เป็น เก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ แต่ต้องเท่ากับหนึ่งเป็นต้นไป แต่ไม่ถึงสิบนะคะ เป็น เก้าจุดเก้าเก้า แต่ไม่ถึงสิบนะ ค่า a และ n เป็นจำนวนเต็ม หมายความว่าไง n ต้องมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ หรือ n เป็นจำนวนติดลบ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือค่าของ n ซึ่งเป็นเลขชี้กำลังของสิบค่ะ ทีนี้การเขียนแสดงจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะ เราจะเขียนได้อย่างไร มาดูตัวอย่างแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ แปดล้าน แปดล้านเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง อ่ะ เลขยกกำลังที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือ แปดคูณสิบยกกำลังหก คุณครูรู้ได้อย่างไร แปดล้านคือเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มจุดจะอยู่ด้านหลังสุด ครูจะต้องเลื่อนจุดเข้ามานะคะ เลื่อนจุดเข้ามาตำแหน่งลูกศร จำนวนเต็มจุดอยู่หลังสุดสุดใช่ไหมคะ เลื่อนจุดมาด้านซ้ายมาอยู่ตรงตำแหน่งลูกศร หลังจุดที่จะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวคะ หกตัวหรือเลขศูนย์อยู่หกตัว เราก็นำไปใส่เป็นเลขชี้กำลังของเลขสิบค่ะ ต่อไปข้อสอง ข้อมูลนี้อ่านว่าไงคะตัวเลขนี้ สองร้อยสี่สิบห้า ล้าน สองร้อยสี่สิบห้า ล้านนะคะ จำนวนเต็มจุดอยู่หลังสุด เราจะต้องใส่จุดตรงไหนเพื่อไม่ให้มันเกินสิบใส่ระหว่างเลขสี่เลขห้าไม่ได้ไหม ถ้าใส่ระหว่างเลขสี่เลขห้าก็เป็นยี่สิบสี่ไม่ใช่ละ เราต้องใส่ระหว่างเลขสองกับเลขสี่ มันก็จะกลายเป็น สองจุดสี่ ทีนี้ถ้าเราใส่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราใส่ตรงตำแหน่งที่ลูกศรชี้ เราก็มานับดูว่าหลัง หลังจุดที่เราใส่ไปเนี่ยมันมีตัวเลขก็คือสีเหลืองๆกี่ตัวนับได้แปดจำนวนใช่ไหมคะแปดจำนวนเราก็ไปเขียนเป็นเลขชี้กำลังของสิบค่ะนะคะเป็นค่าบวกนะคะเพราะเป็นจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะต่อไปเราข้อที่สามดูนะคะ ข้อที่สามอ่านได้ไหมคะว่าเท่าไหร่ หกแสนห้าพันล้าน หกแสนห้าพันล้านนะคะเราจะต้องใส่จุดตรงไหนเพื่อไม่ให้ค่า a ของเราเกินสิบก็คือใส่ระหว่างเลขหกกับเลขศูนย์มันก็จะได้ หกจุดศูนย์ห้า เขียนไว้เลยทีนี้ถ้าเราใส่ตรงตำแหน่งนี้จะมีจะมีตัวเลขอยู่กี่จำนวนคะคำตอบก็คือเราก็นับเลยได้สิบเอ็ดจำนวนก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังของสิบเอ็ดค่ะนี่ค่ะก็คำตอบในข้อสามก็จะตอบว่า หกจุดศูนย์ห้า คูณสิบ ยกกำลังสิบเอ็ดนี่ก็คือรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่เราเขียนแสดงจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะไปดูมีค่ามากแล้วก็ต้องมีค่าน้อยไปดูหน้าต่อไปเลยค่ะ อ๋อยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างกลัวนักเรียนจะสับสนเดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่สี่นะคะ ของค่าที่มีค่ามากๆก่อนนะคะยังไม่ถึงค่าน้อยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณสิบยกกำลังหก จำนวนที่แสดงเนี่ยยังไม่อยู่ในรูปสัญกรณ์ที่วิทยาศาสตร์ที่สมบูรณ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าค่า a นะคะค่า a เกินสิบดังนั้นเราต้องมีการใส่จุดลูกศรชี้สีเขียวเนี่ยชี้นะคะก็คือเราต้องใส่จุดระหว่างเลขเจ็ดกับเลขห้าก็มาใส่ดังข้อมูลนะคะพอใส่ปุ๊บปรากฏว่าเลขหลังจุดที่ใส่มันมีสองจำนวนใช่ไหมคะเราก็เอามาบวกกับเลขชี้กำลังของสิบเดิมที่มีหกบวกเข้าไปสองก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดห้าสี่ คูณสิบยกกำลังแปดค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ สี่พันเก้าสิบสอง คูณสิบยกกำลังแปดเราต้องใส่จุดหลังระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะ ระหว่างเลข สี่กับเลขศูนย์ค่ะทีนี้หลังสี่กับเลขศูนย์มีเลขกี่ตัวคะระหว่างสี่กับเลขศูนย์นะคะจุดตรงที่จุดใส่เนี่ยมีเลขอยู่ข้างหลังกี่ตัวหลังกี่หลังจุดกี่ตัวก็คือสามจำนวนนะคะเราก็บวกเพิ่มไปสามจะได้คำตอบก็คือ สี่จุดศูนย์เก้าสอง คูณสิบกำลังกำลังเท่าไหร่คะตรงนี้กำลังสิบเอ็ดรู้นะคะว่าสิบเอ็ดเกิดจากแปดบวกสามค่ะต่อไปเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยๆค่ะไปดูค่ะ จำนวนที่มีค่าน้อยๆอ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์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 แปด นะคะทศนิยมหกตำแหน่งนะคะเวลาเราเขียนเลข เลขทศนิยมให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเอ่อข้างหน้าจุดมีจำนวนอยู่หกจำนวนใช่ไหมคะเราก็เอาไปใส่เป็นเลขชี้กำลังของสิบแต่ว่ามันเป็นค่าทศนิยมนะคะดังนั้นเลขชี้กำลังของสิบต้องเป็นยังไงคะต้องติดลบก็จะได้แปดคูณสิบยกกำลังหกไปข้อต่อไปค่ะข้อที่สองนะคะ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่สามแปด เราจะต้องใส่จุดตรงไหนคะเพื่อไม่ให้มันเกินสิบใส่ระหว่างเลขสี่กับเลขสามนะคะทีนี้ถ้าเราใส่จุดตรงตำแหน่งนี้สีเหลืองๆตัวเลขข้างหน้าจุดมีกี่จำนวนคะมีเจ็ดจำนวนดังนั้นเราก็จะไปเขียนเป็นเลขชี้กำลังของสิบเราจะเขียนได้ว่าคำตอบที่ได้ก็คือ สี่จุดสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ดลบเจ็ดค่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามเราดูก่อนคุณไม่อ่านนะคะโหเพราะอ่านลำบากมากยาวมากเลยเนาะเดี๋ยวไล่ศูนย์ผิดเราก็จะใส่จุดตรงไหนก็คือระหว่างเลขห้ากับเลขศูนย์ใช่ไหมคะแล้วถ้าเราใส่จุดจุดตรงนี้มีตัวเลขกี่ตัวข้างหน้าจุดเราก็นับไปคำตอบมีเก้าจำนวนนะคะก็จะเป็นเลขชี้กำลังของสิบก็คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าจุดศูนย์เก้าสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังเอ่อลบเก้าค่ะไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อ่า ข้อสี่นะคะปัญหาก็คือเหมือนอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วเพราะว่ามีสิบยกกำลังติดลบแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรคะมันมีปัญหาก็คือมันไม่ถึงหนึ่งเราต้องทำให้มันเป็นหนึ่งขึ้นไปใช่ไหมคะก็จะใช้วิธีการเลื่อนจุดเราต้องเลื่อนจุดไปอยู่ระหว่างเลขอะไรคะโดยไม่ให้ให้เกินหนึ่งให้ถึงหนึ่งเป็นต้นไปแต่ว่าไม่ให้เกินสิบคำตอบก็คือใส่จุดตรงนี้ระหว่างเลขสองกับเลขแปดก็มาเขียนรอไว้ตรงนี้ทีนี้เราจะทำอย่างไรถ้าเราใส่จุดตรงนี้ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยมันมีอยู่กี่จำนวนคะ คำตอบมีอยู่ห้าจำนวนดังนั้นห้าเนี้ยก็จะไปบวกเพิ่มกับลบเก้าที่มีอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นลบห้าบวกลบเอ่อลบเก้าบวกลบห้านะคะคำตอบก็ได้ที่ได้นะคะก็คือ สองจุดแปด คูณสิบยกกำลังลบสิบสี่ค่ะทันไหมคะ ทันนะคะนี่คือข้อมูลที่เราทบทวนนะคะเพราะว่านักเรียนเรียนไปแล้วตอนมหนึ่งนะคะอ่ะมาดูต่อไปค่ะ ต่อไปนี้นะคะเราก็จะทบทวนความรู้ว่าหลังจากที่นักเรียนได้ชมเนื้อหาในการเรียนคลิปวันนี้แล้วนักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนจำนวนที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้หรือไม่นะคะซึ่งวันนี้งานมีทั้งหมด หกข้อค่ะก็คือเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แค่นั้นเองนะคะถ้าจำนวนที่มีค่ามากสิบจะต้องมีเลขชี้กำลังเป็นบวกแต่ถ้าจำนวนที่มีค่าน้อยสิบจะต้องมีเลขชี้กำลังที่ติดลบค่ะนี่ก็คือเป็นเนื้อหาในเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ที่เราทบทวนตอนมหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะเสร็จสิ้นในเรื่องของการเรียนเพียงเท่านี้นะคะในคลิปหน้าเราจะเรียนเนื้อหาเรื่องเรื่องอะไรคะเห็นไหมคะโชว์ให้ดูแล้วนะคะการดำเนินการเกี่ยวกับจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะในเรื่องของเลขยกกำลังค่ะ แล้วก็เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ